ขนาดนี้แล้วเรายังไปไม่ถึงกันอีกแล้วเชียชา
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเมื่อไหร่เราจะไปถึงกันเนี่ย เออเออ
ชัดนะหนูถึงตรงสีเขียวแล้ว
ตายแล้วดิ จุดรถสีเขียวแล้ว อุ้ยเชอเก่งมากเลย ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเราสองคนอีกแล้วนะคะใน
บ๊ายบาย
part สองกับ
อ่า
นี่เลยด่าน
ที่ด้านนี้เป็นยา
ด่านแห่งมรณะโอ้ย ด่านกระโดดมรณะ
เร็วหนูกลับไปรับ
เฮ้ย
แค่ครั้งเดียวนะ
โอ้ my god ตกหลายครั้งมากเลย
หนูกลับไปรับแล้ว
คุณจะกลับมารับผมจริงๆหรือ
ถ้าหนูตายหนูก็มาเกิด
อ้า ผมไปถึงสีฟ้าแล้วผมยัง
แล้ว
ผมกำลังไปครับคุณรอผมอีกนิดนึงได้ไหม
หนูก็กำลังกลับไปรับชิดา
อ๋อเราเรามองในแนวนี้มันจะง่ายกว่าไหม หรือว่ามันจะยากอุ๊ย
เฮ้ยง่ายง่ายง่าย
หืม อุ๊ย
เฮ้ยชิดาง่าย มาอยู่ในมาอยู่ เฮ้ยง่าย เนี่ยหนูกลับมาถึงสีม่วงเลยอ่ะ นี่ง่ายมากเลยอ่ะ
โอ๊ย คือมันลื่นอะตรงเนี้ยก็คือพอได้หยุดเสร็จมันก็ไหลไปเลย
เลื่อนที่ไหน ดิ
เฮ้ยเออ โอ้ my god
ชิดาใช้ท่าที่ชิดาอยากทำ
ว้าย
เนี่ยใช้ได้
โอ้ my god ผมจะไปถึงไหม ร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนให้ผ่านด่านนี้ไปได้ด้วยนะจ๊ะโอ้ย
โอ๊ยไม่ง่ายอะท่าชิดา
จริงดิ
เออ
มันไหลมันไหล
เนี่ยเนี่ยขนาดหนูยังทำได้เลย
อ่ะแล้วนั่นคืออะไร ตกลงไปแล้วเนี่ย โอ้ย
นี่คือสาเหตุที่ชิดาทำหนู
โอ้ย
มีคนมาแล้วเขาง่ายจะตายอ่ะ
ง่ายแล้วเขายังอยู่กับพี่อยู่เลยเนี่ย
ไม่ไอคนผู้ชายเขาเดินไปตรงนู้นแล้ว
จริงดิ
เออ
เออ
เอ้ย
ทุกคนเราจะผ่านด่านนี้ไหม
ก็ชิดาชิดาใช้แนวที่ชิดาทำดิ เนี่ยก่อนที่เวลาจะหมดดิ
มันไม่มีเวลา
นี่ไงเวลาเนี่ย เนี่ยแล้ว
อันนั้นมันเวลาที่เราใช้เวลาในการเล่นใช่ ไม่ใช่เวลาจับ
เอ้ยไม่รอแล้ว
โอ้ไปเลยเราไม่ใช่เพื่อนกันอีก เฮ้ยมันยากมากเลยอันนี้ของจริงมันไหล
นี่ มาหนูพาขอทำให้ชิดาแป๊บเดียว
โอเคเดี๋ยวให้ชาทำให้นะจ๊ะ
อ๋อของชิดาเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ว่าเราทำไมชิดาไม่ได้ไม่รอดสิชิดาก็ทำแบบนี้
โอ๊ย
ค่อยๆกระดึ๊บ
พอเหอะพอเหอะเดี๋ยวเราเล่นเองดีดีกว่า
ค่อยๆกระดึ๊บ ค่อยๆกระดึ๊บของพ่อนี่คือแบบดู
อะไร
เนี่ยง่ายมากเนี่ย
เรากลับด้านโทรศัพท์มาอุ้ย
เนี่ย หนูขอลองไป save กับชิดามาอยากให้หนูไป save ด้วยป่ะล่ะ
ได้ได้ได้เลยเลย อุ๊ยเกือบไปแล้ว อือหือ
แวะ
อือหือ อุ้ย
ชิดามา
แล้วพี่จะรอดไหมอะตรงเนี้ย เย
รอดค่ะ
้
ค่ะ
โย่เรากลับมาอีกแล้วอ้าย ไม่ได้กลับมาอีกแล้วดิ เราไม่เคยมาด่านนี้
เฮ้ย
ฮึบโอ้ย
ง่ายสำหรับหนู แวะไปถึงแล้ว
โอ้ย มัน มันคือเหมือนฝาน้ำปะ
ชิดา
แต่เราโดดไปตรงสีเหลืองว้าย
เอ็ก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 
โอ้ยเกือบ แล้วโดดไปตรงสีแดง แล้วก็โดดไปตรงสีเหลือง แล้วก็โดดไปตรงสีแดง ชึบ โอ้ย แล้วก็โดดไปตรงสีเหลืองเอ้ย
โอ้โหจะลงไปสีเหลืองเลย
ชา ชาไม่รอพี่หรอ
ไม่แค่เดินเล่นวิ่งวิ่ง วิ่งด่านต่อไปสวยมากเลยอ่ะ นี่ด่านต่อไปสวยมาก
ปะ
ด่านนี้ง่ายอยู่
มันเนียนกับสีผมฉันเหลือเกิน
มันเนียนกว่าสม มันสีผมหนูชัดๆอะสีชมพูอ่ะ
พี่เนียนกว่าของพี่เป็นสีชมพูเข้มของฉันเป็นสีชมพูอ่อนน่ะ
ใช่แต่ชิดาบอกว่า no ห้ามใช้ห้ามใช้ทรงผมนี้เนี่ย บอนิว อ้า
ไปแล้วไปแล้วโว้ย
โอ้โหอันนี้แค่วิ่ง
เอออันนี้แค่วิ่ง โอ้ย โอ้ยมันไม่ได้มันต้องกระโดดนะชาย
จะลังก็ โอ้ยถึงแล้วแค่วิ่ง
ชา
วิ่งกระโดดไง เนี่ยวิ่งกระโดด
แกหลอกฉันเหรอ
วิ่งกระโดดอ่ะ ถ้าวิ่งกระโดดเนี่ยเคยรู้จักไหมฮะ
คืออะไรวิ่งกระโดด
วิ่งกระโดดก็วิ่งแล้วก็โดด
อ๋อไปวู้เฮ้ยอันนี้ยาก
เฮ้ย
คือเมื่อกี้วิ่งกันเร็วๆเราไม่ทันสังเกตว่ามันมีสีแดงโอ้
เฮ้ยแวะ
คือไม่ได้สังไม่ได้ไม่ได้ไม่เห็นนะแต่ว่ามันเห็นแต่ว่า
ชูแวะ โอ้ ถึงแล้ว นะ
มันวิ่งรัวเกิน
นะ
ชาโลพี่ก่อน เฮ้ยชอบไปได้ไงอ่ะ
ว่า ได้ไหมหรอ
เฮ้ย
บ้า
อืม
บ้าคือ
<laughs> ชอบไปอีกแล้วอุ้ย
บ้า ได้ยัง
ไปไม่ได้เออ
ของชีด้ามันเครื่องคือแบบ
เครื่องอะไรเครื่องทำไมเครื่องฉันทำไม
ไม่หรือว่าชีด้าคุณจะโหลดอันเนี้ย เอ๊ะ เฮ้ย อันนี้ง่ายอยู่นะ แค่รอให้นี้มารับ
อึ๊บโอ้ยกะว่าจะโดดเป็นข้าง
พี่ชาอันนี้ง่ายมาก แค่กระโดดไปเลยนะ
โอ้ย
เอ๊ะ นี่ไงกลับมารับแล้ว เดี๋ยวเรา มา
เดินเราไปวู้ โอ้
เนี่ยแบบนี้ทำอย่างนี้ เนี่ย อ่ะมา save กันใช่ไหม
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปได้ไงอะ
ง่ายง่าย
ยังไปไม่ได้เลยด่านแต่ละด่านมันยากซะเหลือเกิน
เนี่ยวิ่งรัวๆกระโดดก็ได้
ไหนบอกว่าวิ่งรัว พี่ไม่พี่ไม่รัวพี่ค่อยๆไอ้ เย้
มาเดี๋ยว มันแค่เรามาให้รับ
เฮ้ยเฮ้ยรอก่อน
เฮ้ย บ๊ายบาย
มันเร็วเกิน ไอ้
save โอ้โหชีดา
ด่านนี้คือด่านยากนะฮะ
เฮ้ยง่ายมาก
ยากเหรอเอ้ยง่ายเหรอ
โอ้ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ติดคำว่ายากเกินเกินไปวู้ มันก็ง่ายจริงๆนะ แต่ว่ามันก็แอบยากอยู่
โอ้โหอันนี้ง่ายมาก
เออนี่ง่ายมาก แค่กระโดดแบบ
โอ้โห เอ๊ะ เฮ้ยอันนี้แค่วิ่งเซ็กซิก
แซกซิกคืออะไร มันมีแต่ซิกแซก
ซิกแซก ซิกแซก
อุ้ยเฉียดอีกนิดเดียว เกือบโดนละ โอ้ยอันนี้หมุนด้วยมันยากอะ อ๋อไม่ได้หมุนมันหมุนแค่สีแดง
เฮ้ยถึงแล้ว ถึงแล้ว
เอ้ยโดดไม่ไป
ถึงแล้วถึงแล้ว สีฟ้าไม่เป็นไร สีฟ้าไม่เป็นไร
มันก็แค่ตัวเชื่อม
เฮ้ย
เฮ้ย
มองไม่ทันดูตาม้าตาเรือ
เฮ้ยหูยากมาก
โอ้โหใครเขาจะไปทำได้คุณ
โอ้
เฮ้ยเฟรช เฟรช ชูเว อ่าชูเวถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยชิดาอันนี้ง่ายมากสะพานขึ้น ชิดาสะพานขึ้นง่ายมากเป็นกองลูกบอล เฮ้ย
อุ้ย
ชิดากองลูกบอลเรามาเล่นกัน
เฉียด
เล่นลูกบอลเอาเล่นลูกบอล
กดพาสคืออะไรอ๋อ
ชิดาดู หาเพชร
หาเพชรดื่มเลย
จ่ายทำไม เฮ้ย ชิดายอม
เออพี่เสียห้าเพชรพี่มาตรงนี้เฉย
ไม่ต้องรอกันแค่เสียห้าเพชร มาถึงกัน
ดึม
โอ้โห ไม่
โอ้ย
มันต้องเดินริมริมเดินริมริมชิดาเดินริมริมเขาแรกไปตรงนี้
เฮ้ยอันนี้ยากของจริง ใช่มันต้อง ยากมากเลยอะ
แวบแวบชูแวบ
แล้วค่อยๆไปเหรอ
ง่ายมาก เออถึงแล้ววุ้ย
อ๋อแล้ว เฮ้ย ไปเร็วจังอ้า
เฮ้ยชิดาอันนี้ห้ามโดนสีชมชิดายอมจะ
งั้นสำหรับ งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้
ไม่ชิดาชิดาตามหนูดิ
เจอกันใหม่ part หน้านะคะ แล้ว part หน้าเนี่ยเราจะไปถึงไหนกันแล้ว อย่าลืมติดตามกันล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย